สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอายค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันอยู่ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะเด็กๆ เอ มีใครสังเกตไหมคะว่าวันนี้คุณครูป๊อปอายแต่งตัวเหมือนใครนะ ดูสิ มีหมวกด้วย หมวกแบบนี้เด็กๆเคยเห็นที่ไหนคะ เหมือนในห้องครัวหรือเปล่านะ และดูสิ คุณครูป๊อปอายมีผ้ากันเปื้อนด้วย เอ๊ะ เหมือนใครคะเด็กๆ เด็กๆนึกออกไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เหมือนใครนะ ถูกต้องค่ะ คุณครูป๊อปอายแต่งตัวเหมือนเชฟเลยใช่ไหมคะวันนี้ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องการประกอบอาหารค่ะ และเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือข้าวผัดหลากสีค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของข้าวผัดหลากสี ข้าวสวย ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำปลา ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี กระเทียม มะเขือเทศ แครอท ข้าวโพด บรอกโคลี ขั้นตอนในการทำข้าวผัดหลากสี ลำดับแรก ตั้งกระทะ เปิดไฟปานกลาง ตั้งให้กระทะร้อน จากนั้นเทน้ำมันลงบนกระทะ รอให้น้ำมันร้อน จากนั้นใส่กระเทียมลงไป เคี่ยวให้กระเทียมเหลืองและมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่ไข่ลงไป คนให้ไข่สุก เมื่อไข่สุกแล้ว ให้ใส่ผักที่มีเนื้อแข็งลงไป ได้แก่ บรอกโคลี แครอท เมื่อผักเนื้อแข็งเริ่มสุก ให้ใส่ข้าวโพดและตามด้วยมะเขือเทศ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไป และคนให้เข้ากัน เมื่อคนให้เข้ากันจนได้ที่แล้ว ก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อปรุงรสได้ตามใจชอบแล้ว ก็ตักใส่จานแล้วนำเสิร์ฟเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดหลากสีของเรา ต่อไปนะคะ คุณครูป๊อปอายมีคำถามมาถามเด็กๆด้วย ให้เด็กๆทุกคนช่วยกันคิดและช่วยกันตอบคุณครูป๊อปอายด้วยนะคะ
คำถามชวนคิด ข้าวผัดหลากสีมีส่วนผสมของไข่ ไข่จัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่เท่าไหร่ และมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ไข่อยู่ในอาหารหมู่ที่หนึ่ง หมู่โปรตีน ข้าวผัดหลากสีมีส่วนผสมของข้าวและน้ำตาล ข้าวและน้ำตาลจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่เท่าไหร่ และมีชื่อว่าอะไรคะ ข้าวและน้ำตาลจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่สอง หมู่คาร์โบไฮเดรตค่ะ ข้าวผัดหลากสีมีส่วนผสมของแครอท มะเขือเทศ และบรอกโคลี แครอท มะเขือเทศ และบรอกโคลีจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่เท่าไหร่ และมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แครอท มะเขือเทศ และบรอกโคลีจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่สามและสี่ คือหมู่วิตามินและเกลือแร่ค่ะ ข้าวผัดหลากสีมีส่วนผสมของน้ำมัน น้ำมันจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่เท่าไหร่ และมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ น้ำมันจัดอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่ห้า หมู่ไขมันค่ะ
หูเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกทุกข้อเลย ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายมีการบ้านมามอบหมายให้กับเด็กๆ นั่นก็คือ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการประกอบอาหารเมนูง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ ซึ่งเด็กๆจะทำร่วมกับคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูป๊อปอายดูนะคะ ที่ไลน์ห้องอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูป๊อปอายดูเยอะๆนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูป๊อปอายแล้ว คุณครูป๊อปอายขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ